อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ย
วันนี้มาบันทึก การ ใช้สารในทุเรียน เราพบว่าสารที่พี่พิษณุนำมา ให้กับพี่ถาวร
ถาวร
เจ้าของสวนที่อำเภอแกลงนะครับ เจ้าของสวนทุเรียน ทุเรียนก็มีประมาณสองร้อยต้นนะครับ ใช้สารไปประมาณสัก สองเดือนถึงสามเดือนนะครับ ประ ประมาณเดือนละครั้งเนาะพี่เนาะ
ตั้งแต่
อ่า
เป็นหางแย้ละ
อ่า แต่แต่ดูท่าทางดูหน้าตาพี่ถาวรแล้วก็พอใจนะครับ พอใจว่าปีนี้ ได้เงินล้านแน่ ดกแน่นะครับ <laughs> เห็นกับตา เพราะว่าจะเก็บแล้วใช่ไหมครับพี่
จะเก็บแล้ว
อ่า จะเก็บ
ตรงนี้วันลืน
เมื่อไหร่ครับ
เรา ผลแรงผึ่งนี้แล้วลืนนี้ตัดแล้วนะ
วันนี้ฝนตก
อ๋อ ตัดตัดชุดชุดแรกเนาะ
แรกชุดแรก
ชุดแรก
อ่า ได้ ขอให้ได้สักประมาณล้านแปดแสนนะพี่นะ ปีนี้ <laughs> ได้มากขึ้นกว่าเดิมสักล้านหนึ่งนะ
อ่า
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
ได้
มันดก
มันก็ แล้วแต่ราคา
เออ แล้วแต่ราคานะ
ราคาราคาดีก็ได้เยอะนะ
อ่า แต่ดูแล้วว่า รสชาติก็ดีเนาะ
หมอนด้วย
อ่า
เต็มดี น้ำหนักดีน้ำน้ำหนักมันจะดีแต่แต่
อ่า อ่า อืม
แต่ละลูกน้ำหนักดีกว่าเดิมอ่าธรรมดามันไม่โพกไง
อืม พี่ พี่พิษณุอ่า ใช้สารอะไรครับพี่ อาร์ดี
R อาร์ เอส ดี สองห้าห้าหนึ่งอ่าตัวนี้ตัวนี้อ่า
อาร์ ดี อาร์ เอ็น ดี
อาร์ เอ็น ดี อ่า
สองห้าห้าหนึ่งนะครับ
โปรอิมิโน
อ่า
เนี่ย อ่าเนี่ยน้ำหนักดีเนี่ยของแท้ต้องมีคนนี้เลยนะเนี่ย
อ่า
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ่า
ไอ้แจ๋วเลยคนนี้
เด็ด
นี่นี่นี่ดูดูลูกเขาสวยมากแล้วน้ำหนักจะดี
อ่า
จะจะใช้สารตัวเนี้ยรู้แล้วลูกสวยลูกนี้นิยม
อืม อืม
อืมเนี่ยเนี่ยลูกนิยมเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม นะ
เอานี่เนื้อเต็มเหลือง
อืม
สวยด้วย
ได้ชิมแล้วเหรอครับ
สุดยอด โอ้โหชิมแล้วเมื่อกี้
อืม
โอ้โหเยอะเลย แต่นี้เพราะว่าอันรุ่นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัด น่าจะลงจีนด้วย
อืม
ลงกล่อง นู่นดูเพราะเพราะต้นนี้ก็โอ้โห ไม่เบานะ <laughs> ไม่ตามฮะห้าหกสิบลูกแล้วประมาณเจ็ดสิบลูกหกสิบลูกเจ็ดสิบลูก
หลาย อ๋อ
พอมันแน่นแล้วมันลูกอย่าง
ลูก ขนาดนี้ลูกประมาณกี่กิโลครับ
อย่างนี้ก็
นี่สามโล
สามโลขึ้นน่ะ
สามโล
ไม่ไม่ต่ำอ่ะ
นี่ก็เกือบเกือบห้าโลนี่
อันนี้เกือบห้าโลแล้วลูกนี้
ห้าโล
ห้าโล
อันนี้สามโลขึ้นอ่ะเออเพอจะเกือบสี่ด้วย
อืม
อันเนี้ยห้าโล
อืม ห้าโล
อืมอย่างนี้ก็สามโล
สามโล
อืม เฉลี่ยกันไปเนาะ
เฉลี่ยกันไป
เฉลี่ยเพราะมันก็
อืม
เฉลี่ย
ลูกมันสวยเท่าเท่าเท่ากันนะไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่อะไรก็คือ เฉลี่ยแล้วมัน
อืม
ไม่ไม่ไกลไม่ไม่ต่ำสามโล
เฉลี่ยแล้วสามโล
ลูกเล็กๆก็ประมาณสองโลเล็กสุดก็คือสองโลอ่ะสองโล
อืม
ไม่ต่ำสองโล มันได้
พี่พิษณุมีความเห็นยังไงครับ ในการใช้สารตัวนี้ครับ
โอ้โหดีมากเลยเพราะว่าที่ที่สวนก็ใช้เงาะด้วยปีนี้เงาะติดมากเมื่อวันเก็บหมดแล้วพอดีไม่ได้ถ่ายทำไว้ให้ดู
อืม อืม อืม
เพราะเงาะโรงเรียนก็
อืม
พัทยามาเอาหมดเลย
ทำเงาะอย่างเดียวเหรอครับ
มีเงาะด้วยแล้วก็มีผักกูดมันไม่ได้แบบโชว์นะ
อืม อืม
มีผักกูดแล้วก็มีทุเรียนบ้าง พอกิน
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็มามาเที่ยวสวนลุงตลอดเพราะว่าสายบุญด้วยกัน
อืม อื
อืมก็ทำบุญด้วยกัน
ม อืม
บ่อยแล้วก็รู้จักกันก็แนะนำให้ลุงใช้เราใช้อยู่ไงแต่ว่าติดติดมากแล้วก็เนื้อหวานเงาะก็ดีอ่ามะม่วงก็ดี
อืม อืม
อ่า
สำคัญเนาะ
สำคัญมากรสชาติดีแล้วก็กันเชื้อรา
รสชาติ สำคัญมาก ถ้าอร่อยก็ ขายดีนะ
อ่าขายดีอร่อยแล้วก็ก็ลูกไม่ลูกก็พอดีพอดีแต่รสชาติหวาน
อืม อืม อืม
หวานหวานแล้วพวกพัทยามาเอาหมด
อืม
อืม
โรคไฟทอปทูล่าก็มีบ้างแต่ก็หยุด
ก็มีบ้าง
อ่า
ไม่ระบาดนะ
ฝนตกกับฝนตกเยอะมันก็
อ่า อ่า
เออ มัน
ก็มีเป็นธรรมดา
ธรรมดา
มันอันตรายเนาะ
อืม
โรคไฟทอปทูล่าเนาะ
อืม
ทำให้กิ่งแห้งตายได้
ที่นี่ต้นนี้แปลกๆนะเนี่ยมันเป็นงามๆเนี่ย
อืม อืม
ทำขา
<laughs>
มันมีขา
ติด
ขาเป็นขาคนเลยเนี่ยอ้าขาเนี่ยอ่ะ
เออ เออ
กลางแขนเลยเนี่ย
ทำขา
เออ
กลางขาเนี่ยเนี่ย
แฟนจะทำขาหมดนะปลูกข้างเลยทำ
เออ ติด
เออ
ขา
ติดต่อเบอร์พี่ยังไงครับ
อ่าศูนย์เก้าสองหกสองห้าสองห้าสี่สี่คุณพิษณุฮะอ่าจะมาที่สวนลุงก็ได้หรือไปเที่ยวที่สวนผมก็ได้
อืม อืม อืม
ที่สวนผมมีผักมีมีมีหลายๆอย่างมีมังคุดมีอะไรอย่างแต่ว่าไม่มากมายเท่าไหร่แต่แต่ลองปีนี้เพิ่งเพิ่งทดลองใช้แล้วได้ผลดีแล้วก็ติดใจอ่าเดี๋ยวปีหน้าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม
อืม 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 อืม
พอหมดปุ๊บจะซอยกิ่งแล้วบำรุงแล้วก็จะเริ่มใช้แล้ว
อืม อืม
แล้วก็จะเดี๋ยวค่อยดูผลงานอีกปีหนึ่ง
ให้ให้ อ่า
แล้วอาจจะมีถวาย
อันนี้ใช่ปีแรกนะปีแรก
อ่า
อืม